สวัสดีค่ะนักเรียน เด็กๆเตรียมหนังสือวิชาประวัติศาสตร์ มาแล้วใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆก็จะได้เรียน เรื่องของการนับวันตามระบบจันทรคตินะคะ ตอนที่2แล้วค่ะ คลิปแรกเด็กๆก็ชมไปแล้วเนาะ นี่เป็นคลิปที่2นะคะ เด็กๆมาดูการนับวัน ตามระบบจันทรคติ เป็นวันข้างขึ้นและข้างแรม วันข้างขึ้นจะเริ่มตั้งแต่ขึ้น1ค่ำ จนถึง15ค่ำ วันข้างแรมก็จะเริ่มตั้งแต่แรม1ค่ำจนถึง15ค่ำ ในเดือนคู่ และตั้งแต่แรม1ค่ำจนถึงแรม14ค่ำในเดือนคี่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะไปช้าๆเนาะ เด็กๆอ่านตามดูตามคุณครูเลยค่ะ ตัวอย่างลักษณะของดวงจันทร์ที่เรามองเห็นใน1เดือน เด็กๆมาดูนะคะ ดวงจันทร์ก็เป็นดวงจันทร์นี่จะขึ้นกลางวันหรือกลางคืนนะคะ ดวงจันทร์จะอยู่ในตอนกลางคืนค่ะ เด็กๆมาดูทางด้านซ้ายมือที่เขียนว่าข้างขึ้นตัวสีฟ้า แผ่นสีฟ้านะ น้ำเงินฟ้านะคะ ข้างขึ้นนักเรียนดูทางด้านซ้ายมือที่เป็นพระจันทร์เสี้ยวนั่นคือลักษณะของพระจันทร์ และขวามือคือพระจันทร์เต็มดวง เด็กๆมาดูข้างขึ้นก่อน ข้างขึ้นเนี่ยขึ้น1ค่ำ3ค่ำ5ค่ำ7ค่ำจนถึง15ค่ำเด็กๆดูว่า ความเพิ่มของรูปภาพหรือเพิ่มของพระจันทร์เนี่ยจะเพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนถึงขึ้น15ค่ำพระจันทร์เต็มดวงนะ นี่คือข้างขึ้นค่ะ ข้างขึ้นคือดวงจันทร์จะค่อยๆโตขึ้นจนสว่างเต็มดวง เรียกว่าคืนเดือนเพ็ญนะคะ ตามลูกศรเลยนะคะ เด็กๆมาดูตัวอย่างลักษณะของดวงจันทร์ที่เรามองเห็นใน1เดือนข้างแรมบ้าง ข้างแรมก็เด็กๆก็มาสังเกตดูทางด้านซ้ายมือของนักเรียนค่ะ ข้างแรมเนี่ยเมื่อตะกี้ตอนข้างขึ้นเนี่ยพระจันทร์จะเพิ่มขึ้นเต็มดวงใช่ไหมคะแต่พอมาข้างแรมเนี่ยพระจันทร์เริ่มแรมก็เริ่มจากเต็มดวงเหมือนกัน แต่มันจะลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเหลือ แค่นิดหนึ่งเห็นไหมคะ แค่เสี้ยวหนึ่งแรม1ค่ำแรม3ค่ำ5ค่ำพระจันทร์ก็จะลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆจนถึงแรม15ค่ำพระจันทร์ก็จะลดลงจนหมดจนมืดนั่นเองนะคะ เด็กๆข้าง คืนข้างแรมดวงจันทร์จะค่อยๆแหว่งเป็นรูปเสี้ยวเล็กๆเห็นไหมคะจนมืดไปทั้งดวงเรียกว่าคืนเดือนมืด นะคะ ไปช้าๆเนาะ ช่วงเวลาการเปลี่ยนแปลงของดวงจันทร์จนครบรอบนั้นเป็นช่วงเวลา1เดือน แต่จำนวนวันในเดือนต่างจันทรคติแตกต่างกันจากสุริยคติ เดือนขี้ได้แก่เดือนที่ 1 เดือนที่ 3 เดือน 5 7 9 11 จะมี 29 วัน ส่วนเดือนคู่ค่ะเด็กๆมี 2 4 6 8 10 12 จะมี 30 วันนะคะ แตกต่างกันไป การนับเดือนต่างจันทรคติเริ่ม ต้นเดือนอ้าย เดือนที่ 1 ราวถึง ราวเดือนที่ 1 ราวเดือนธันวา เดือนยี่ก็ราวประมาณเดือนมกราเดือน 3 เดือน 4 ไปจนถึงเดือน 12 นะคะ อันนี้ปฏิทินการนับปฏิทินจันทรคติ วันแรม 8 ค่ำเดือน 10 นักเรียนดูที่อาจจะเล็กไปนิดนึงนะคะ เส้นที่เขาโยงมาอ่านว่า ขึ้น 10 ขึ้น 8 ค่ำเดือน 10 เล็กไปเดี๋ยวคุณครูเปิดเทอมเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนดูของจริงในห้องเรียนนะ นี่เล็กไปนะคะ การนับปีแบบไทยกำหนดให้ 12 ปีเป็น1รอบ โดยมีสัตว์เป็นเครื่องหมายประจำปี เรียกว่าปีนักษัตริย์ค่ะนักเรียน หรือ ปีนักษัตริย์นะคะ มีปีชวดจะหลู ปีขาน ปีเถาะ ปีมะโรง ปีมะเสง ปีมะเมีย มะแม ปีวอกระกา ปีจอ ปีกุล อันนี้เดี๋ยวเด็กจะมาท่องกัน หรือเด็กๆท่องไปก่อนก็ได้ แล้วก็มีสัตว์แทนประจำปีด้วยนะคะ เช่น ปีชวด ตัวอะไร สัตว์อะไรนะคะ เป็นหนูอะไรเงี้ย ปีขานอะไร ปีเถาะอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะได้มา ค่อยมาท่องกัน หรือเด็กๆท่องมาก่อนก็ได้ เดี๋ยวเปิดเทอมคุณครูจะถามในห้องเรียนคลิปนี้ก็จบการนำเสนอเพียงแค่นี้ เดี๋ยวพบกับคลิปต่อไป คลิปต่อไปชั่วโมงต่อไปเด็กๆจะได้เรียนเรื่องของช่วงเวลาในชีวิตประจำวันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ